สวัสดีครับ ชาวแฟนเพจ Tarot Oh yes ทุกคน นะครับ วันนี้ผมหนึ่งกฤษณะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆ มาอัปเดตให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการอ่านไพ่ วันนี้จะนำเสนอในเรื่องของ สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ที่ปรากฏในไพ่เนี่ย เราสามารถที่จะเอามาใช้ทำนายได้หรือเปล่า เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ที่สงสัยในเรื่องประเด็นนี้มากๆเลย เขาสงสัยว่าในสมัยก่อนนะครับที่ เขายังใช้ หลักการท่องจำความหมายเนี่ย แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ในการเอามาทำนายไพ่เนี่ย ถ้าเขาเปลี่ยนแนวทางมาเป็นการใช้ความรู้สึกในการอ่านไพ่ที่ไม่ต้องท่องจำความหมาย แล้ว สัญลักษณ์ต่างๆที่ปรากฏในไพ่ ถ้าเขายังมีความรู้ดั้งเดิมอยู่เนี่ย เขายังคงที่จะสามารถเอามาใช้ทำนายได้หรือเปล่า นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่า ในสไตล์อ่านไพ่ตามความรู้สึก ที่ผมใช้อยู่นะ ผมมองว่าสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ย ถ้าหากผมมีพื้นความรู้เดิมอยู่แล้ว และปรากฏในไพ่ให้เราเห็นน่ะ ผมก็มองว่าเขาก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของภาพ ใช่ไหม ดังนั้น ถ้าเป็นผมนะครับ ผมก็จะใช้ในการทำนายได้ปกตินะครับ ผมใช้ในการทำนายนะสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ถ้าผมรู้นะว่าสัญลักษณ์นั้นสื่อถึงอะไร มันจะเป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งในการเอามาทำนายได้อย่างชัดเจนแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หลายปีก่อนนะครับ มีเพื่อนผมคนหนึ่ง มาปรึกษาว่า อาการที่ไม่สบายของคุณพ่อของเธอเนี่ยในช่วงเนี้ย ในวันเนี้ย จะดีขึ้นหรือเปล่าภายใน1สัปดาห์นะครับ ก่อนจะตอบคำถามนี้ผมตั้งคำถามขึ้นมาก่อนเลยว่า ในวันนี้ที่มาปรึกษาผมเนี่ยที่เธอมาปรึกษาผมนะครับ เธอได้ไปทำอะไรมาบ้างเกี่ยวกับการช่วยเหลือคุณพ่อของเธอนะครับ จับได้ใบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นไพ่ชุด Rider Waite นะครับ ไพ่2ถ้วยใช่ไหมครับเห็นไหมครับไพ่2ถ้วยเนาะ ผมก็บอกเธอว่าวันนี้ ดูเธอ มีความพยายามที่จะหา ช่วยหาโรงพยาบาลให้กับคุณพ่อแล้วก็หาหมอ มารักษาคุณพ่อของเธอได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็เธอก็ทำได้จริงๆด้วยแหละ นะครับ ก็ ขอชื่นชมเธอในจุดนี้ แล้วเธอก็บอกว่า เป็นอย่างที่ผมทำนายด้วยจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าวันนี้เธอวิ่งเต้นทั้งวันเลยนะในการติดต่อหาโรงพยาบาลหาคุณหมอมาช่วยรักษาพ่อของเธอ แล้วก็ได้สมใจจริงๆด้วยนะครับ ตอนนี้พ่อของเธอก็เข้าแอดมิดรักษา ในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ตั้งคำถามต่อว่า ภาย1สัปดาห์เนี่ยอาการของคุณพ่อจะเป็นอย่างไรนะครับ จับมา2ใบพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือใบแรกเป็น The Hermit นะครับตรงนี้ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะครับเป็น Judgment นะครับเป็นไพ่ชุด Rider Waite ทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็เลยอ่านทั้ง2ใบร่วมกันนะครับว่า ภาย1สัปดาห์นับจากวันนี้ อาการของคุณพ่อก็จะ ดีขึ้นนะครับเพราะว่าพ่อของเธอก็ได้รับการพักผ่อนเต็มที่เนาะแล้วก็ ผลการรักษาก็จะเป็นที่ น่าพอใจนะครับทำให้ครอบครัว มีความสุขขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้น1สัปดาห์ถัดมาเธอก็มาบอกว่า อาการของคุณพ่อของเธอดีขึ้นแล้วจริงๆด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาใบที่1นะครับที่ผมตั้งคำถามว่าวันนี้เธอไปทำอะไรมาบ้างเกี่ยวกับการช่วยเหลือคุณพ่อของเธอ ผมบอกว่าวันนี้เธอหาโรงพยาบาลแล้วก็หาคุณหมอได้ ตามความตั้งใจนะครับ ทำไมผมถึงทายอย่างนั้นใช่ไหม ก็เพราะว่าสัญลักษณ์ที่ปรากฏนี่ไงครับเห็นไหมครับ เป็นรูปงู2ตัวที่พันหลักอยู่บน ตรงใกล้ๆสิงโตเห็นไหมครับงู2ตัวเห็นไหมครับ สัญลักษณ์รูปงู2ตัวเนี่ยที่กำลังพันหลักอยู่เนี่ย ก็จะสื่อถึงเกี่ยวกับการแพทย์นั่นเองนะครับ พอดีผมมีความรู้เรื่องสัญลักษณ์ตรงนี้ไง ก็เลยเอามาทายได้ ก็ถือเป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งในการทำนายแล้วก็ได้คำตอบที่ตรง ชัดเจนแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับ สรุปแล้ว ถ้าเรามีความรู้ดั้งเดิมเกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่ปรากฏในไพ่เนี่ย เราสามารถที่จะใช้เอามาทำนายได้นะครับถ้าเรารู้สึกว่า สัญลักษณ์ตรงนั้นเนี่ย มีประโยชน์ในการเอามา ให้คำปรึกษา นะครับตรงนี้ สามารถใช้ได้นะครับถ้าเรารู้สึกว่า จะเป็นประโยชน์ในการเอามาทำนายนั่นเองครับโอเค ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันจนถึงช่วงท้ายของคลิป ถ้าหากว่าต่อไปผมมีอะไรดีๆที่น่าจะมีประโยชน์เกี่ยวกับการอ่านไพ่เนี่ย ผมก็จะมาเอามานำเสนอ ให้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ